เรามาตั้งคำถามในภาษาฮิบรูกันค่ะ ใครชอบกิน ตามด้วยชื่อผลไม้ค่ะ ใช้ถามผู้ชายจะพูดว่า มิ โอเฮฟ เลโคล ตามด้วยสิ่งที่คุณต้องการถามค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิง เราจะถามว่า มิ โอเฮเวต เลโคล ตามด้วยสิ่งที่คุณต้องการถามค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ ใครชอบกินสตรอเบอรี่ มิ โอเฮฟ เรโคล ตุต ใครชอบกินทับทิม มิ โอเฮฟ เลโคล ริมอน ใครชอบกินกล้วย มิ โอเฮฟ เลโคล บานาน่า ใครชอบกินส้ม มิ โอเฮฟ เลโคล ตะปูส สี่ประโยคข้างต้นนะคะ ถามผู้ชายค่ะ ทีนี้เราจะมาถามผู้หญิงกันค่ะ ใครชอบกินส้มโอ มิ โอเฮเวต เลโคล โพเมลา ใครชอบกินเชอรี่ มิ โอเฮเวต เลโคล ดูฟดาวัน กดเซฟและฝึกออกเสียงตามได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ